สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2005 ประตูท็อปสุดมูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 289,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดี กว้างนั่งสบายและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ full option เลยนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้าลายสวยเลยนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม Start ค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ คันนี้สามารถเติมมัน E10 ได้ด้วยนะคะ มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ น่าใช้ค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ด้านหลังกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ อันนี้รับประกันให้เลยนะ ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะขนของได้เยอะค่ะ สภาพสวยค่ะ ได้สีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายด้วย และติดฟิล์มดำด้วยนะคะเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะคันนี้ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ สภาพดีค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินนะคะคันหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุค่ะ สภาพสวยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับหลายบริษัทค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แอมจะมารีวิวรถกันให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ บ๊ายบายค่ะ